สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่าน และ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับช่องหงแดงฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับ หงแดงฟิชชิ่งวันนี้นะครับเอาสูตรเหยื่อปลานิลนะครับผมมาฝากนานานักตกปลามือใหม่นะครับ ไม่ต้องพูดมากกันครับนานาครับจะได้ไม่ต้องเลื่อนผ่านเนาะเอาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ที่เห็นตรงกลางนี่คือรำนะครับนานาครับรำนะครับผม1กิโลกรัมนะครับขวามือตรงนี้นะครับเป็นขนมปัง ป่นละเอียดขาวนะครับไม่ได้แต่งกลิ่นนะครับนานาครับขนมปังป่นนะครับ ประมาณครึ่งถุงนะครับนะครับครึ่งถุง20 บาทนะครับที่มีขายตามร้านทั่วไปนะครับนะครับ ต่อไปตรงนั้นก็จะเป็น แยมโลรวมนะครับนะครับเป็นแยมรวมนะครับมีแยม ส้มนะครับแยมใบเตยนะครับผมนี่นะครับ แยมรวมนะครับนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นแยม butter ครับนะครับ นี่นะครับนะครับ เป็นแยม butter นะครับกลิ่นหอมนวลนะครับนุ่มฟูนะครับนะครับ แล้วก็ อย่างที่4ครับนะครับนี่ครับเป็นหัวเชื้อกลิ่นนะครับผม โอเคครับนะครับ สาเหตุที่ต้องใส่ แยมนะครับ2ชนิดนะครับผมจะอธิบายให้น่าฟังคร่าวๆนะครับสำหรับนานามือใหม่นะครับที่ อยากจะตกปลานิลนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับแยม ใบเตยกับ แยมส้มนะครับหรือว่าแยมรวมนะครับแยมสีแล้วแต่จะเรียกกันนะครับผม ขายตามท้องตลาด ตามร้านค้าขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับถุงละ20 บาทนะครับนะครับ นี่นะครับ ทำไมต้องใส่ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมีกลิ่นของ แยมส้มนะครับผม นะครับแยมรสส้มนะครับผมก็จะมีแล้วก็มีกลิ่นของ แยมใบเตยนะครับเขียวๆนี่นะครับนะครับ มันก็จะออกหอมๆเปรี้ยวๆนิดๆนะครับนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับแยม บัตเตอร์นะครับจะหอมๆนวลๆนะครับนุ่มฟูนะครับผมนี่ครับ ก็เอา ทั้งหมดนี้นะครับ มา เทใส่ในกระมังนะครับนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้นะครับขาดไปอย่างหนึ่งครับนะครับ กากมะพร้าวนะครับนะครับผมไม่ได้ซื้อมานะฮะ กากมะพร้าวนะครับผมใช้ประมาณ1กำมือนะครับนะครับ แล้วก็ผงตัวนี้ครับนะครับ นี่เลยผงแต่งกลิ่นนะครับ นี่ครับหงแดงฟิชชิ่งไม่มีปิดบังอยู่แล้วครับนะครับนี่นะครับ ผงแต่งกลิ่นตัวนี้นะครับยี่ห้อว่าติ่งฟงนะครับนะครับ ผงแต่งกลิ่นผงเผือกนะครับติ่งฟงนะครับ นี่นะครับ ก็หาซื้อมาใช้ได้นะครับผมจากแอปสีส้มนะครับสั่งซื้อกันมาได้เลยนะครับผมนะครับ อัตราส่วนที่ผม เคยใช้มานะครับ ตัวนี้ผมเฝ้าทดลองสังเกตการใช้มาประมาณครึ่งปีนะครับ อัตราส่วนที่ผมคิดว่ามันน่าจะลงตัวกับกลิ่นนะครับ ไม่อ่อนไปไม่แรงไปสำหรับตกปลานิลนะครับ ใช้ผง กลิ่นแต่งกลิ่นนี้นะครับ ประมาณ1ช้อนชาต่อลำ1กิโลนะครับนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผงมันเป็นลักษณะนี่ครับ สีม่วงๆนะครับนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้ลงเยอะเกิน <laughs> เดี๋ยวผมต้องเพิ่มลำเป็น2กิโลแล้วเนี่ยนี่ครับนะครับ นี่ฮะ ผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ ผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็โมเป็น1ช้อนโต๊ะแล้วมั้งนี่ นะเดี๋ยวผมต้องเพิ่มลำเป็น2กิโลแล้วนะฮะ ใส่ไป1ช้อนชาต่อลำ1กิโลกรัมนะครับนะครับ ถ้าผสมแล้วนะครับ กลิ่นมันแรงไปให้เอาลำเปล่าเพิ่มเข้าไปนะครับนะครับ ที่หน้าหมายนะครับนะครับย้ำกันอีกทีครับผม ก็จะมี ขนมปังขาวนะครับผมครึ่งถุง20 บาทนะครับ มีลำ1กิโลนะครับ ผงกลิ่นนะครับผงแต่งกลิ่นนะครับ1ช้อนชานะครับ มีแยมรวมนะครับแยมสีนะครับครึ่งถุง20 บาทนะครับแล้วก็แยมบัตเตอร์ครึ่งถุง20 บาทนะครับ แล้วก็ผงแต่งกลิ่นตัวนี้นะครับนานาหาซื้อมาใช้สอยกันได้นะครับถุงนี้ถุงเล็กนะครับ150 กรัมนะครับ ผมซื้อมาในราคาถุงละ40 บาทนะครับนานาครับ ถ้าถุงใหญ่400 กรัมก็อยู่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับใช้ได้เป็นปีครับนะครับนะฮะ กลิ่นมันหอมเย้ายวน <laughs> รันจวนใจเหลือเกินครับนานะครับผงกลิ่นตัวนี้นะครับ ผมทดลองหลายกลิ่นแล้วครับมีทั้งกลิ่นกล้วยหอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับกลิ่นแอปเปิลนะครับมีผงตัวนี้ครับที่ ได้ปลาค่อนข้างหลากหลายนะครับโดยเฉพาะปลานิลนะครับผม นะฮะ โดยเฉพาะปลานิลนะครับใช้ได้ผลพอสมควรนะครับ 80-90% นะครับผมเอางี้ดีกว่า ถ้ามีตัวปลานิลนะครับอยู่ในละแวกนั้นนะครับผมว่าต้องมากินแน่นอนนะครับผม ตกอยู่ที่อ่างบางพระนะครับนานะครับก็ได้ปลานิลก็เพราะสูตรนี้นะครับก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้กับน้าๆมือใหม่ได้ทดลองใช้กันนะครับผม เราได้ส่วนผสมมาตามนี้เลยเราก็ผสมเลยครับนะครับ โกนคลุกเคล้าครับผม นี่มือหนึ่งผมถือกล้องแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับนี่ครับคนนาๆให้เข้ากันนะครับผม ก็ขาด มะพร้าวนะครับกากมะพร้าวอย่างเดียวนะครับนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีเครื่องปั่นหรือว่าไปที่ร้านก็ยิ่งดีเลยนะครับผม ยิ่งดีเลยนะครับใครมีเครื่องปั่นหรือว่าไปที่ร้านนะครับนะครับ ก็เอาสูตรนี้นะครับไปปั่นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องหมักนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครจะหมักก็ได้ตามใจนะครับผม ถ้าใครจะหมักก็สักคืนสองคืนนะครับก็เอาไปผสมน้ำที่อ่างตกได้เลยนะครับผม ถ้าจะให้หอมนวลยิ่งขึ้นนะครับนะครับ ก็ ใช้กะทิน้ำนะครับ ยี่ห้ออร่อยดีนะครับผมกะทิน้ำยี่ห้ออร่อยดีนะครับ ไปนวดผสมแทนน้ำที่หมายนะครับนะครับ เทคนิคนะครับผม ใช้กะทิยี่ห้ออร่อยดีนะครับ ถ้าอยู่ในส่วนผสมประมาณนี้ก็กล่องเล็กครับกล่องหนึ่งนะครับ ประมาณ 22 บาทมั้งนะครับ ถ้าเล็กสุดมันจะ 16 บาทนะครับผมกะทิยี่ห้ออร่อยดีนะครับ เอาไปผสมที่หน้าหมายนะครับนานะครับ อันนี้ทำให้น้าดูคร่าวๆเนาะ <coughs> นี่ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับนานะครับ นี่นะครับผม ให้นานามือใหม่เอาไปทดลองเอาไปลองใช้ตกปลานิลกันดูนะครับ เพราะว่าผมใช้แล้วมันได้ผลนะครับนานะครับ เดี๋ยวสูตรนี้ผมจะเอาไปลองที่เขาแหลมนะครับ ผมเดือนหน้าครับเดือนหน้าไปเขาแหลมนะครับ เดี๋ยวนานา คอยรับชมคลิปกันนะครับ ได้เรื่องได้ราวยังไงจะเอามาลงให้นานาดูนะครับ ว่าปลาเขาแหลมจะกินไหมสูตรนี้นะครับ ผม เอาให้นานาดูอีกทีนะครับผมนี่ครับ ผงแต่งกลิ่นนะครับ ผมยี่ห้อติงฟงนะครับ ให้นานาซื้อหามาใช้กันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ กับนานานักตกปลามือใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้นานาทุกท่านมันมานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเขาแหลม รอชมผลงานกันครับว่าจะแห้วหรือจะหาบ คลิปนี้ลาไปก่อนครับนานาครับ สวัสดีครับ